พร้อมเล่นแล้ว ทอยคนที่สอง 5
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
ใช้การ์ดช่วยจ่าย2เท่า
5 7ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12 7 Lucky 11ตาฉันแล้ว 3 8
อย่าเอาเงินฉันไป
ตาฉันแล้ว 6รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ฮ่าฮ่าใช้การ์ดช่วยจ่าย 10ได้แต้มเบิ้ล6ฮ่าฮ่าตาฉันแล้ว 8ฮ่าฮ่าใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky 10 ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล2
ใช้การ์ดช่วยจ่าย2เท่า
10ตาฉันแล้ว 4ใช้การ์ดช่วยจ่าย ชนะแล้ว